นรัฐวุฒิใส่เกื้อปล่อยคลิปที่มีชื่อว่าเขากินข้าวเปิดตัวกันวงใหญ่ไม่รู้เมื่อไหร่สีส้มถึงจะสรุปว่าน้ำเงินฉีก MOA โดยนายนัฐวุฒิเชื่อว่าก่อนที่จะมีการเลือกนายอนุชินเป็นนายกเขามีการวางแผนมาก่อนและที่มากไปกว่านั้นตนไม่เชื่อว่าเขาคุยกันบนโต๊ะถ้าใครเลือกจะเชื่อว่าดิวการเมืองที่พักสีส้มแบกพักสีน้ำเงินตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย คือดิวบนโต๊ะเขาเพิ่งคุยกันเย็นวันที่29สิสิงหาคมหลังนายกอิงพ้นจากตำแหน่งก็เอาที่สบายใจนะครับแต่สำหรับผมผมแน่ใจว่านี่คือข้อตกลงที่จบกันไปตั้งนานเขาดิวกันไปแล้วที่เหลือเป็นเรื่องพิธีกรรม ย้อนความอย่างที่ผมพูดไว้หลายที่วันที่สองรกรกฎาคมหัวหน้าเทงไปออกรายการกรรมกรข่าวของคุณสรยุทธ์พูดฟังได้เลยว่าจะโหวตคุณอนุทิน3กรกฎาคมผมโพสต์เฟซบุ๊กเชียเห็นภาพนี้ที่น่าสนใจก็คือวันรุ่งขึ้นคุณสัตดาวิเชียนศินอดีตสอสอพักเพื่อไทยซึ่งไปยกมือให้คุณอนุทินแล้วภายหลังลาออก เพื่อเตรียมรับตําแหน่งรัฐมนตรีในรัฐบาลชุดใหม่เอาลูกสาวตัวเองไปสมัครเป็นสมาชิกพักภูมิใจไทยตั้งแต่วันที่สี่กรกฎาคมทําไมต้องไปสมัครตอนนั้นท,ทั้งทั้งที่คุณศักดาเวลานั้นยังอยู่พักเพื่อไทยนั่นเพราะว่ากฎหมายเขียนไว้ว่าหากมีการเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตผู้สมัครจะต้องเป็นสมาชิกพักการเมืองต้นสังกัดไม่ต่ำกว่า 90วันถ้ารอจนนายกอิงพ้นตำแหน่งแล้วค่อยสมัครมันจะไม่ทันนะสิครับคุณศักดาก็เลยเอาลูกสาวไปสมัครไว้ก่อนร่วม2เดือนคราวนี้ก็เลยทันเวลาพอดีนี่แหละครับภาพที่ผมชี้ว่าเขาตกลงกันไปนานแล้วนี่ยังไม่รวมเช้าของวันอ่านคำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญคุณสุชาติชมกลิ่นเดินทางไปที่พักภูมิใจไทย ทั้งทั้งที่เวลานั้นตัวเองยังเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์สังกัดรัฐบาลแพทองทานไม่ชัดไม่ชัวร์เขาไม่แสดงตัวกันแบบนี้หรอกครับพักส้มอธิบายเหตุผลว่าการตัดสินใจโหวตพักภูมิใจไทยเพราะสีน้ำเงินน่าไว้วางใจน่าเชื่อถือกว่าพักสีแดงไม่ว่ากันละครับเป็นเหตุผลของแต่ละฝ่ายแต่หลังจากวันโหวตคุณอนุทิน ซึ่งพักสีส้มให้ความไว้วางใจสูงสุดผ่านไปแล้วก็เริ่มไม่ไว้วางใจครับเพราะมีสอสอพักประชาชนเริ่มออกมาตั้งข้อสังเกตเรื่องคุณสมบัติคนจะเป็นรัฐมนตรีบางคนก็บอกว่าไม่ควรเอาคนต้องคดีเกี่ยวกับค่ามนุษย์ไปเป็นรัฐมนตรีแรงงานบางคนก็บอกว่าไม่ควรเอา คนที่มีความใกล้ชิดกับเครือข่ายปราศาสตร์สายฟ้าบุรีรัมย์อยู่ในเต็ดไปเป็นรัฐมนตรียุติธรรมห่วงคดีหัวสอวอห่วงคดีเขากระโดงออกมาขู่กันรายวันนะครับว่าถ้าหากทําไม่ชอบมาพากลแล้วก็เจอแน่จะยื่นอภิปรายจะล้มรัฐบาลด้วยเสียง143คะแนนที่มีอยู่เมื่อ พักสีส้มขู่รายวันพักน้ำเงินก็ไม่สนใจทุกวันเหมือนกันเพราะยังคงเดินหน้าตั้งรัฐมนตรีที่มีเสียงทักท้วงโผนิ่งกริบไม่มีเปลี่ยนนะครับเรื่อง MOA ดูแล้วก็ว้าเหวขึ้นทุกวันนะครับเพราะว่าข้อตกลงที่เขาเซ็นกันไว้ระหว่างคุณอนุทินกับคุณนัทพงศ์ดูไปดูมาแทบไม่เหลือสภาพแล้วครับห้าม พักภูมิใจไทยสะสมกำลังเพิ่มเพื่อจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากแต่มีข่าวว่าคนเพิ่มเอาเพิ่มเอาล่าสุดสอส,อสอลูกหมีจังหวัดชุมพรอดีตรัฐมนตรีขิงพักรวมไทยสร้างชาติยกพวกกินข้าวกินน้ำเฮฮาถ่ายรูป กับคุณอนุทินและคณะบางคนบอกว่าพวกที่ไปส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นสอสอไม่เกี่ยวกับ MOA ไม่จริงนะครับในนั้นมีสอสอปนอยู่ด้วยและภาพที่ปรากฏจะเชื่อกันได้ยังไงว่านับจากนี้สอสอเหล่านั้นจะไม่ยกมือเป็นคะแนนเพิ่มให้กับพักภูมิใจไทย ที่จริงเรื่องนี้ถ้าพักน้ำเงินเกรงใจพักส้มกันซะหน่อยไม่จำเป็นต้องมาถ่ายรูปเป็นกลุ่มเป็นก้อนแบบนั้นก็ได้ปิดห้องคุยกันทำกันลับๆคะแนนค่อยไปเพิ่มในสภาแต่นี่เขาแสดงกันเปิดๆเ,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 เป็นการเมืองบนโต๊ะครับว่าเขาจะเอาอย่างที่เขาต้องการเสียงทักท้วงนะเขาไม่ได้สนใจยิ่งถ้าหากว่ารัฐมนตรียุติธรรม ฟังมาเป็นบุคคลตามที่สื่อรายงานทุกสำนักจริงก็เท่ากับว่าพรรคสีน้ำเงินเน้นเป้าหมายของตัวเองไม่ได้สนใจความสำเร็จตาม MOA คือการตั้งรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมโดยคุณสมบัติเช่นนั้นเราไม่ไปหมิ่นแคลนความรู้ความสามารถท่านนะครับแต่เราประเมินตัวเป้าหมายว่ามันต้องมีงานอะไรอยากให้ไปทำแน่ๆไม่งั้นไม่ฝ่าเสียงวิจารณ์ยังไงก็จะตั้งมาขนาดนี้หรอกครับ เวลาเพียงแค่สี่เดือนจะฝืนตั้งคนให้มีเสียงวิจารณ์ทำไมถ้าหากไม่ใช่ตั้งใจจะให้ไปทำอะไรบางอย่างที่ต้องเป็นคนในคอนโทรลเท่านั้นถึงจะไว้ใจ การแก้ไขรัฐธรรมนูญซึ่งเป็น2ข้อใหญ่อยู่ใน MOA ตอนนี้สภาพก็เหลือไม่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเพราะว่าสารรัฐธรรมนูญรับจบให้ปิดประตูไม่ให้ประชาชนเลือกสอสอรอโดยตรงมาทำหน้าที่ยกร่างที่เหลือคือพรรคการเมืองในสภาก็พยายามต้องหาช่องทางในการฝ่าํำวินิจฉัยสารรัฐธรรมนูญไปให้ได้ เห็นภาพสามพักการเมืองหลักของสามก๊กแดงส้มน้ำเงินเขาคุยกันทั้งสามฝ่ายพูดไปในทางเดียวกันว่าจะจับมือกันเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญฟังแล้วก็พอคลายใจครับแต่เอาเข้าจริงๆเรื่องนี้มันไม่ได้จบที่สามพักหลักใหญ่ใจความมันคือต้องได้เสียงสวหนึ่งในสคือ67จาก200เสียงด้วยหัวหน้าพักประชาชนบอกว่ามันมีพักการเมืองบางพัก ที่น่าจะพูดคุยทำความเข้าใจกับสวได้ ตรงนี้แหละครับที่ผมจะเสนอเพื่อความสบายใจของประชาชนซึ่งอกสันขวัญแขวนกับดิวพิสดานนี้มาตลอดหลายวันขอให้พักประชาชนไปจูงมือพักภูมิใจไทยเดินไปคุยกับสอวอชุดนี้พูดกันให้ชัดว่าสอสอว่าพักการเมืองจะเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญไปสู่การทำประชามติและขอคะแนนสนับสนุนจากสอวอให้ได้67คะแนน นี่ไม่ใช่เรื่องก้าวไก่แทรกแซงระหว่างสภาล่างกับสภาสูงนี่ไม่ใช่เรื่องข่มขู่กดดันแต่นี่คือการสร้างหลักประกันให้กับประชาชนได้สบายใจขึ้นบ้างไม่งั้นต้องลุ้นกันรายวันไปตายเอาดาบหน้าโดยไม่มีหลักประกันใดๆนะครับถ้าพักสีส้มจูงมือพักสีน้ําเงินไปคุยกับสวรจริงก็คือการเอาการเมืองมาวางบนโต๊ะคุยกันเปิดเปิดให้ประชาชนได้แลเห็นเรื่องมันไม่ได้เป็นความลับอะไรหรอกครับ จะแก้รัฐธรรมนูญนะ่ยคนเห็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองสอวอเคยโหวตขวางเคยคัดค้านคนก็จําได้ไม่มีลืมเอามานั่งคุยกันเลยดีกว่าพักส้มจะทําได้ไหมพักน้าเงินจะเกรงใจพักส้มยอมเดินไปด้วยหรือไม่ ส่วนคดีความที่สังคมจับตาและก็เป็นกังวลอยู่ไม่ว่าจะเป็นเขากระโดงหรือหัวสวกลิ่นแปลกๆเริ่มโชยมาแล้วเขากระโดงเนี่ยกรมที่ดินเริ่มติเคคดเบรกครับยืดเวลาขยายเวลาออกไปอ้างว่าการรถไฟจะต้องไปฟ้องศาลก่อนโ่นนั่นนี่ก็เลยไม่รู้ว่าสุดท้ายเรื่องนี้จะต้องฟ้องกันกี่ศาลส่วนหัวสวเดิม DSI กําลังส่งเจ้าหน้าที่ไปสอบปากคำพยานตามต่างจังหวัดซึ่งมี คนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ไม่ต่ำกว่า1200คนเริ่มมีกระแสข่าวพยานบางจังหวัดสู้มือ d ีเอสไซะแล้วครับไม่มาตามนัดติดต่อก็ไม่สนใจเจ้าหน้าที่ DSI บางคนเริ่มถูกเรียกกลับเข้าส่วนกลางไม่ให้ ลงพื้นที่ปฏิบัติงานเรื่องเหล่านี้แม้ยังเป็นเพียงกระแสข่าวแต่มันกระทบกับความรู้สึกของประชาชนและมันอยู่บนความรับผิดชอบทางการเมืองของรัฐบาลปัจจุบันหรือคะแนนเสียงสนับสนุนรัฐบาลปัจจุบันอย่างปฏิเสธไม่ได้ ก่อนถึงวันแถลงนโยบายเครือข่ายอนุรักนิยมที่เกี่ยวข้องก,กับการตั้งรัฐบาลชุดนี้เริ่มปรากฏตัวปรากฏหน้าให้เห็นกันชัดขึ้นชัดขึ้นแล้วก็จะยิ่งชัดต่อๆไปนะครับพักเพื่อไทยพักประชาชนประสานเสียงยืนยันว่ารัฐบาลรักษาการยุบสภาได้โดยดรบวรศักดิ์อวันโนเป็นคนแรกที่คัดค้านว่ายุบไม่ได้วันนี้ข่าวชัด ว่าด็อร์บวรศักดิ์รับเป็นรองนายกฝ่ายกฎหมายให้รัฐบาลคนที่สองที่บอกว่ารัฐบาลรักษาการยุบสภาไม่ได้คือเลขาธิการกฤษฎีกาซึ่งกระแสข่าวแววมาแล้วนะครับว่าตั้งรัฐบาลกันเสร็จเขาจะให้เป็นปลักกระทรวงยุติธรรมกระทรวงยุติธรรมที่กํากับ DSI ซึ่งมีรัฐมนตรีว่าการมาจากบุรีรัมย์รออยู่ก่อนแล้วนั่นนะครับเข้าใจว่าเที่ยวนี้กะเอาชัว ไม่รู้ว่าจนถึงวันรัฐบาลได้ปฏิบัติหน้าที่สภาพ m o a จะเหลืออยู่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับและถ้าพูดกันให้ถึงที่สุดตามความจริงทางการเมืองนะครับการปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของพรรคภูมิใจไทยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเนื้อหา MOA หรือการกดดันของพรรคประชาชนแต่มันอยู่ที่คำตอบสุดท้ายจากพลังของฝ่ายอนุรักษนิยมซึ่งเป็นคนเดินเกมนี้แบบตัวจริงเสียงจริง ้าพรรคประชาชนต้องการอยุสภาแต่พลังฝ่ายอนุรักษ์นิยมต้องการให้อยู่ต่อท่านคิดว่ารัฐบาลภูมิใจไทยจะตัดสินใจยังไงไม่มีใครรู้เลยว่าเมื่อไหรพรรคสีส้มจึงจะสรุปว่าพรรคสีน้ำเงินละเมิดเงื่อนไขไม่มีใครรู้เลยนะครับว่าเมื่อไรเขาจะยื่นอภิปรายไม่ไว้วางใจกัน